준비하고 나 맡은 일 충성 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 충성. Your kingdom come.
ใกล้ถึงเทศกาล ซึ่งปัสกาเป็นเทศกาลของอิสราเอล เทศกาลปัสกาเป็นวันหยุดเพื่อรำลึกถึงอิสรภาพของชาวอิสราเอล จากการเป็นทาสในประเทศอียิปต์ สำหรับชาวอิสราเอล เทศกาลปัสกาเป็นวันที่มีความสุขมาก ดังนั้นจึงเป็นวันหยุดใหญ่ที่ต้องถือปฏิบัติ พระเยซูทรงทราบว่าวันที่พระองค์จะสำเร็จงานบนโลกและไปสวรรค์ใกล้เข้ามาแล้ว ดังนั้นก่อนวันปัสกา พระเยซูและพวกสาวกจึงมารวมกันเพื่อรับประทานอาหารค่ำมื้อพิเศษ พอพวกสาวกทุกคนนั่งโต๊ะอาหาร พระเยซูก็เริ่มล้างเท้าของพวกสาวก พวกเขาก็ตกใจ
พระเยซูจะทรงล้างเท้าของพวกเราทุกคนเหรอครับ พระองค์ทำอย่างนั้นไม่ได้
พวกสาวกไม่อยากให้พระเยซูล้างเท้าให้ แต่พระเยซูก็ทรงล้างเท้าให้ทุกคน พวกสาวกต่างรู้สึกอึดอัดใจ และไม่รู้จะทำอย่างไร หลังจากนั้นเปโตรจึงได้พูดขึ้น
ทำไมพระเยซูจะทรงล้างเท้าที่สกปรกของข้าพระองค์เหมือนที่ทาสทำหรือ พระองค์ทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ
เมื่อล้างเท้าของพวกท่านแล้ว ท่านก็จะได้เป็นสาวกของเรา
ถ้าเป็นไปอย่างนั้น ไม่เพียงแต่ล้างเท้าเท่านั้น แต่ขอล้างมือและศีรษะของข้าพระองค์ด้วย
ในตอนนั้นเปโตรเปลี่ยนใจขอให้พระเยซูทรงชำระล้างเขาทั้งตัว เมื่อพระเยซูทรงล้างเท้าของสาวกทั้ง12คนเสร็จแล้ว ก็ทรงนั่งลงที่โต๊ะอาหาร และตรัสว่า
พวกท่านจงเต็มใจที่จะล้างเท้าของผู้อื่น เหมือนที่เราได้ล้างเท้าของพวกท่าน เราทำเพื่อเป็นแบบอย่างแก่พวกท่าน เพื่อท่านจะได้ทำให้กับผู้อื่น เหมือนที่เราได้ทำ
พวกสาวกเก็บคำสอนของพระเยซูไว้ในใจ พระเยซูทรงหยิบขนมปังขึ้นมา และอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าแล้ว ก็ทรงหักส่งให้พวกสาวก
ขนมปังนี้เปรียบเหมือนกายของเรา ทุกครั้งพวกท่านกิน จงกินเพื่อระลึกถึงเรา
เมื่อกินขนมปังแล้ว ทรงหยิบถ้วยองุ่นขึ้นมา และอธิษฐาน แล้วก็ส่งให้พวกสาวก
เหล้าองุ่นนี้เปรียบเหมือนโลหิตของเรา ที่หลั่งลงมาเพื่อชำระบาปของคนจำนวนมาก ทุกครั้งที่พวกท่านได้กินและดื่มจากถ้วยนี้เวลาใดจงกระทำเพื่อเป็นที่ระลึกถึงเรา
แล้วพระเยซูตรัสกับพวกสาวกว่า
คนหนึ่งในพวกเจ้าจะทรยศเรา
คนที่พระเยซูหมายถึงคือยูดาสอิสคาริโอต ผู้ซึ่งสัญญาว่าจะทรยศพระเยซู เหล่าสาวกประหลาดใจ พระเยซูตรัสว่า
การตายของเราเป็นแผนงานที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้แล้ว ส่วนคนที่ทรยศเราจะได้รับการลงโทษจากพระเจ้า แต่เราจะไม่อยากให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น
พวกสาวกเริ่มกังวลว่าใครคือคนที่จะทรยศ และถามพระเยซูทีละคน
คือข้าพระองค์เหรือ
คนนั้นคือคนที่เราได้ให้อาหารแก่เขา
แล้วพระเยซูประทานอาหารให้แก่ยูดาส พระเยซูตรัสกับยูดาสว่า
จงทำในสิ่งที่ท่านตั้งใจจะทำเดี๋ยวนี้เถิด
เมื่อยูดาสได้ยินพระเยซูพูดเช่นนั้น ยูดาสก็รีบออกไป เพราะยูดาสอาจจะรู้สึกละอายใจ สาวกคนอื่นๆไม่รู้ว่ายูดาสออกไปทำอะไร เมื่อพระเยซูรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ก็ตรัสกับพวกสาวกว่า
ตอนนี้พวกเจ้าติดตามเรา แต่อีกไม่นานพวกเจ้าจะละทิ้งเรา และกระจัดกระจายไป
พระเยซูเจ้าข้าจะไม่เป็นเช่นนั้นแน่ แม้ทุกคนจะทิ้งพระองค์ไป แต่ข้าพระองค์จะไม่ทิ้งพระองค์เลย
พระเยซูทรงรักเปโตรมาก
เปโตรเอ๋ย ในคืนวันนี้ก่อนไก่ขัน ท่านจะบอกทุกคนว่าท่านไม่รู้จักเราถึง3 ครั้ง
เปโตรบอกด้วยน้ำเสียงอย่างมั่นใจว่า
แม้ว่าข้าพระองค์จะต้องตายก็ไม่มีวันที่จะปฏิเสธพระองค์แน่นอน
พระเยซูตรัสแก่พวกสาวกว่า
ถึงเวลาที่เราต้องไปแล้ว พวกเจ้าไปยังที่ที่เราไปไม่ได้ เราจะขึ้นไปยังแผ่นดินสวรรค์ จัดเตรียมที่อยู่ให้กับพวกท่าน และจะกลับมาอีก
พระเยซูทรงสัญญาว่าจะเจอกันใหม่ แล้วรับประทานอาหารมื้อสุดท้ายด้วยกัน ยังมีการระลึกถึงเรื่องที่พระเยซูทรงรับประทานขนมปังและเหล้าองุ่นครั้งสุดท้ายจนถึงวันนี้ ซึ่งเรียกการกระทำนี้ว่าพิธีมหาสนิท เราสามารถระลึกถึงพระเยซูผู้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อบาปของเรา และเราสามารถสำนึกถึงพระคุณที่พระเยซูทรงช่วยเราให้รอดผ่านพิธีมหาสนิท